เมื่อคนทุกคนเป็นผู้มักให้ สังคมสิขาดแคลนหรือว่าเหลือเฟือ เมื่อสังคมเหลือเฟือบ่ขาดแคลนบ่ยากไร้ ศีลดีบ่บัดนี้ ศีลก็ดีศีลห้าก็มาบ่ฆ่า เพื่อจะปล้นของเขา แม่นบ่ บ่จำเป็นต้องไปหายิงหนูเพราะออมเขาเจ้ามาแบ่งแล้ว เห็นบ่ แนวกินข้างบ้านเอามาให้แล้วบ่จำเป็นต้องไปหาว่านป่าเพราะ เพิ่นแกงผักหวานมาให้แล้วนี่แบ่งปันกัน ก็บ่ขาดแคลนสังคมก็ น่าอยู่ขึ้น จากนั้นก็พัฒนามาในศีลศีลก็ดีขึ้นเห็นบ่นี่คือวิธีแก้ปัญหาสังคมของพระพุทธเจ้าในการอยู่ร่วมกัน เสียแบบใดจังสิมีความสุขมางอมืองอเท้าขอความสุขให้เกิดขึ้นมันสิเกิดมาได้หรือเพราะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เมื่อกระทำสิ่งใดดีก็ตามชั่วก็ตามจะต้องได้รับผลแบบนั้น ทำชั่วสิ่งที่ได้รับผลคือหยัง สุขหรือทุกข์ ทุกข์ทำดีสิ่งที่ได้รับสุขหรือทุกข์ สุข นั่นกฎของธรรมชาตินั่งตากแดดฮ้อนหรือเย็นนั่งอยู่ ฮ้อนแม่นบ่ นั่งอยู่ทางนี้อยู่ในฮ่มเย็นหรือฮ้อนนี่ เย็นนั่งอยู่หันเนี่ย เฮาสิวางใจจังไดให้บ่ทุกข์บ่เนี่ยนั่งตากแดดอยู่หั่น ลุกหนีติลุกหนีเฮาก็ต้องหนีอยู่ตลอด เฮาต้องแก้ใจเฮานะแก้ใจเฮาแต่ว่านี่มันก็เรื่องง่ายๆแม่นบ่แดดฮ้อนก็ลุกหนีเท่านั้นแหละ แต่ว่าพูดถึงพฤติกรรม ถ้าพฤติกรรมที่บ่ดีย่อมส่งผลให้เกิดความฮ้อนความทุกข์ขึ้น ส่วนการกระทำที่ดีจะส่งผลให้เกิดความสุขขึ้น ความร่มเย็นเป็นสุขบ่อึดอัดบ่คับแค้นตรวจพิจารณาเจ้าของแล้วฆ่าสัตว์ก็บ่มีในเฮา ลักขโมยก็บ่มีในเฮา พูดคบชู้ก็บ่มีในเฮาพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อก็บ่มีในเฮา บ่ดื่มสุราพูดโกหกดื่มสุราก็บ่มีในเฮาเอาหาข้อก่อนตอนแรกเอาหาข้อก่อน เดี๋ยวค่อยพัฒนามาฟังของอริยบุคคลในตอนแรกต้องพัฒนาเจ้าของให้เป็นกามโภคีชั้นเลิศก่อน ก็คือต้องดำเนิน ตามหลักการบุญกิริยาวัตถุสามก็คือทานก่อน แจกจ่ายแบ่งปันกัน ถ้าโยมยังแบ่งปันตั้งแต่อาตมาหรือคนที่ โยมฮู้จักเนี่ย ให้ตั้งแต่ท่านกับพระสองรูปนี้หรือยังจำกัดจำแกนโยมยังลำเอียงอยู่ใส่บ่ได้ โยมต้องพัฒนาขึ้นไป วัดบ้านฉันก็ต้องใส่บาตรได้วัดป่าฉันก็ต้องให้ทานได้ วัดบ้านนั่นวัดบ้านนี่ฉันก็ต้องทำบุญได้นาน เห็นบ่ ความสุขเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าโยมพัฒนาแล้วเห็นบ่ ให้กับลูกหลานสุขให้กับคนอื่นทุกข์ต้องพัฒนาบ่ตัวนี้ ต้องพัฒนา ต้องวางใจไหม อ้าวฝึกให้ทานแจกจ่ายไปสังคมก็น่าอยู่ ที่นี่มันก็ต้องอาศัยความแยบคายนำในการให้ การให้เนี่ยก็จะต้องอาศัยหลักอริยสัจสี่นำเด้ บ่แม่นว่าให้อย่างเดียวเด้ สมมุติว่าเฮาให้อย่างเดียวสมมุติหลานโทรมาขอเงิน ก็ส่งไปให้ ลูกโทรมาขอเงินยามใดก็ส่งไปให้อยากได้หยังก็จัดให้จัดให้จัดให้ กลายเป็นว่าบุคคลนั้น ติดนิสัยบ่ดี เพิงพาตั้งแต่คนอื่น บ่ยอมพัฒนาปรับปรุงแก้ไขเจ้าของ งอเท้างอมืองอเท้า รอความช่วยเหลือจากคนอื่น ก็กลายเป็นว่าทำเจ้าของทุกข์อีกบ่พัฒนาบ่แก้ไขปรับปรุงเจ้าของดังนั้นในหลักการให้ทานจึงต้อง ยึดหลักพรหมวิหารสี่นำหนึ่งเมตตาให้ด้วยความเมตตาเด้ คันให้ด้วยความเมตตานี่บ่ทุกข์ ให้เพื่อฝึกฝนตนเองเนี่ยบ่ทุกข์หรือว่าให้เพื่อละตนีนั่นล่ะในภาษาธรรมเพิ่นว่า ให้เพื่อละตนีจังได โยมต้องมีเมตตาให้เท่านั้นต้องฝึกฝนในการให้เท่านั้นจังสิชื่อว่าการให้ละตนี ต้องฝึกไหม คันโยมบ่ฝึกก็บ่มีทางที่สิเฮ็ดได้ เพราะจิตจะต้องได้รับการฝึกเท่านั้นแต่คันเฮ็ดอันใดมากกับ จิตจะน้อมไปในอาการนั้นๆอย่างเช่น ลูกหลานเฮาเนาะ มันตื่นสวย นะ เคยตื่น6 โมงมันก็สิตื่น6 โมงแล้วมันสิล่ามไปเรื่อยๆ เพราะมันบ่อิ่มบ่พอการนอนเนี่ยมันก็สิล่ามไปเป็น7 โมง คือจังใส่ปุ๋ยหน้าล่ะ มันสิเพิ่มเรื่อยๆนี่คือกันอนุสัยหรือความเคยชินที่บ่ดีมันจะเพิ่มเรื่อยๆอย่างเช่นเขาด่ามาโยมมาโกรธ โยมบ่ฝึกเจ้าของโยมโกรธแล้วด่ากลับไปพร้อมโยมเลี้ยงอกุศลไว้ในใจเจ้าของเนี่ย เขาด่ามาปุ๊บโยมด่ากลับไป นี่เป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลดังนั้น จะต้องเฮ็ดจังไหนป้องกันอกุศลแม่นบ่สัมมาวายามะถูกบ่ สัมมาวายามะเป็นอย่างไรเล่า ป้องกันอกุศลบ่ให้เกิดขึ้นนะปลูกความพอใจพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่บังเกิดไม่ให้บังเกิด อกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไปให้มันเบิดไป ส่วนกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นในใจให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเห็นบ่ จังไหนคือกุศลจังไหนคืออกุศลง่ายมากเลย อย่างเช่น <coughs> โยมให้ทานกับหลานเนี่ยโยมเกิดความสุขเป็นกุศลดีใจเต็มใจให้ เป็นความสุขเด้ถือบ่แต่ที่นี่ โยมให้กับคนอื่นเกิดความทุกข์แล้วความทุกข์นี่เกิดขึ้นจากการให้ทานกับคนอื่นเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นอกุศลต้องแก้บ่ ต้องพัฒนาบ่ ต้องแก้ต้องพัฒนาต้องปรับปรุงต้องวางใจใหม่เอ๊ะเป็นอย่างน้อเฮาให้หลานลูกเฮาคือมีความสุข แล้วเฮาให้คนอื่นเฮาคือมีความทุกข์ ทั้งที่การให้การแบ่งปันมันควรจะได้ความสุขถูกบ่ แต่ว่าเป็นอย่างเฮาคือมีความทุกข์เอ๊ะเฮาก็หาสาเหตุของมันเพราะว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุเด้ถูกบ่ สิเจริญสิเสื่อมสิสุขสิทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับเหตุขึ้นอยู่กับการวางใจ นะขึ้นอยู่กับเจตนาขึ้นอยู่กับการตั้งจิตตั้งใจ เฮาก็มาหาสาเหตุอ๋อสาเหตุก็คือเฮายังลำเอียงอยู่ เฮายังมีมุมมองที่ผิดพลาดอยู่ ใจเฮายังมีความตระหนี่อยู่ ถ้ายังมีความตระหนี่อยู่จังซี่ เมื่อเฮามีการให้ทาน กับคนที่เฮาบ่พอใจ บ่ได้ชอบใจ มันจะเกิดความทุกข์ขึ้น ดังนั้นควรแท้ที่เฮาสิวางใจใหม่ นี่เฮาก็ได้วิธีการวางใจใหม่ การให้เป็นการดีเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ การแบ่งปัน การปรับปรุงพัฒนาแก้ไขเจ้าของ จากนั้นในต่อมาโยมให้ทานกับคนอื่นก็มีความสุขมาได้ เห็นปะ